สวัสดีค่ะ จากยายสนชีวิตในฟินแลนด์เด้อจ้าเด้อพี่น้องจ๋าวันนี้ยายสนสิพาเข้าป่าหาเห็ดพี่น้องเอ้ยพี่น้องพี่น้องพี่น้องเบิ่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 งอีหยังสาบราบเลยพี่น้องเอ้ย ยายสนเหรอสะออน เห็ดอีหยังหลายกระดอกกาเดียพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งกับยายสนยายสนสะออนอีหลีเด้อพี่น้องจ๋า บัดมื้อนี้ยายสนมาผู้เดียวโอ้ยยายสนอ่อนซ่อนคักอ่อนซ่อนแน่ หลายคักหลายแน่กระดอกกระเดียพี่น้องเอ้ย รู้จักบ่กระดอกกระเดียนะหลายกระดอกกระเดียนะ มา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 ค่ะพุ่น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 หลายคักหลายคักหลายกระดอกกระเดียดอกน้อยๆนิดๆขึ้นปลอไปแล่อยู่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะปะจอแปะแจ้ขึ้นอยู่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ ป๊าด คันสองอาทิตย์นี่สิเอาไปไหวบ่พี่น้องกันมาดอกใหญ่กว่านี้ มา มากับยายสนพี่น้องจ๋ามากับยายสนป้าพุ่นน่ะกอนี่เบิ้ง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  บ่แม่นของเล่นเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ เฮ็ดอีหลีเด้อเนี่ย มาค่ะมาค่ะ พุ่นยายสนเดินเลาะไปทางบุญซองไปทางบุญอีกก่อน เอ้ยเป็นกออยู่พุ่น เป็นกอจุ่มปุ่มจิ้มปิ่มอยู่พี่น้องเอ้ยสะอ่อนตาบักเฮ็ดมันหลายบางปีนี่ ปีกายนี่ผัดบ่ได้เฮ็ดเด้พี่น้องเบิ่งเบิ่งติละพี่น้องจ๋า กะตกกะตอสเลดติดติบปัว เอนาย ขอโทษเด้อค่ะยายสนสิเว้าภาษาอันฟินใส่เข้าไปนำเพราะว่า เอฟ ซี ของฟินแลนด์ก็หลายคนเขาต่อว่ามาว่า ยายสนน่ะฉันฟังเธอบ่ออกว่าซั่นว่าก็เลยสิแถมภาษาฟินิชเข้าไปนำเด้อค่ะเด้อจังใดก็ขอโทษนำค่ะ นั่นน่ะหลายคักหลายแหน่กระดอกกระเดียพี่น้องเอ้ยอันอันใบไม้มาล่วง ใบไม้มาล่วงมาถมย่างบ่ดีตาบ่ดีนี่ป๊าดก็เหยียบเอาเห็ดพุ่นเด้ Kato letti tippuu ja sitten ei näe sieni. เห็นบ่พี่น้องหลายคัก อันป่านี่ดงดิมีแต่เห็ดเด้พี่น้องเอ้ยคุปีบ่เกิดเด้บ่ขึ้นเด้บัดปีนี้จังไดมันขึ้นหลายกระดอกกระเดียพี่น้อง มาเบิ่งต้นไม้สาบลาบอยู่ใบไม้มันร่วงสิหมดแล้วพี่น้องจ๋าอันพวกใบอัน ใบเบอร์ อืม
Eli pitää katsoa lyhyellä tähtäimellä ja pitää myös samaan aikaan.
หึ
Selviää, mitkä lähtee? No yleensä konkurssista selviää tietysti tehokkaammat yritykset sillä tavalla, että jäljelle jäävien yritysten keskimääräinen
Kato, kato. Kaikki on sieni, kato ihan เปียนี่นะเปียนี่นะเปียนี่นะ
Se
ดอกเล็กๆดอกน้อยๆพอเป็นปากปิงปะเลาะไปแหละพี่น้อง เบิ่งเบิ่งกอนี่บูปุ่นนะ ปุ่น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 กอนี่ คันคันคันว่ากอใหญ่ๆจั่งซี้อันก็บ่ดีส่ำใดเด้อพี่น้อง มันจีมกันหลายมันขึ้นรา มันเป็นรามัน ค่ะ เดี๋ยวฟังหมอลำไปด้วยกันเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวฟังหมอลำสักหนึ่งกลอนนะคะเนาะ เชิญฟังเลยค่ะ
อยู่บุญคุณทาน เวลาการมันบ่ทาคันมัวตา สิบ่ ทัน บุญคุณพ่อแม่นั่นมันหนักหน่วงกว่าภูผา หาแนวสาแนวเสริงที่สั่งถึงบ่มีใด ยามลูกเป็นน้อยเก็บไข้ ได้ดูแลน้อปัดเป่า พ่อแม่เอาคันลูกน้อยข้าน้อยอุ้มเข้าใส่ นุ่ม พ่อแม่จมคันลูกน้อยเข้าใส่บอนแล้วนอนตาก ทั้งความหวงทั้งความมากได้เบิ่งแยงเฮ้ยนอเพียนตุ่ม ละไปทางไหนเราก็อุ้ม เห็นหรือยุงบ่อยไต มอดหรือไรบ่อยต่อยเราอ้อยอุ้มแล้วพาด วี เรื่องของกินกันว่านี่มันเหลือลูกจังมาเล็ม ลูกอิ่มเต็มกันมันเหลือเอาแก้วเกลือฟองทอง และนี่คือสองเตือเท่า สลาได้เพื่อเฮามีเพียงเจ้าพ่อกับแม่ โอ้ยใหญ่ขึ้นมาให้หูแน่บุญคุณพ่อแม่เลี้ยงอย่าเลี้ยงแย่งแบ่งแต่มูล ผู้ใดเมียอยู่บ้านพุ่น ผู้ใดผัวอยู่บ้านพี่ให้เดียวแน่แวะมายาม แนวกินเดียวติดมือกันมานำเสื้อผ้างาม เฮ้ยเอามาตอน ละบ่ แม่นสอนอภัยบาง ลำพอเป็นแนวทางคันฟังแล้วอย่าเฝ้า เออนาย โอ้ยมันสิสายนอกก่อนแก่ดูแลท่านในทองทัน หอย และเวลามันมีหน่อยจะมัวปล่อยเรื่องบ่แม่น หาโอกาสเฝ้าทดแทนกตัญญูแต่มือนี้และเดี๋ยวนี้อย่าอยู่ นาน และสังขารคนว่านั่นมันบ่เที่ยงเสมอไป ยากปานใดให้พากันนออดสาอย่าปล่อยป่าดอกลาง และสามีทางให้เฮาได้ดูแลอุปถาก ยานบ่ถึงเครื่องลอยกันสองเจ้าสิอยู่ นำ และยายเพิ่นน้อชอจำเจ็บปวดที่เป็นกรรม ตั้งใจทำแต่ความดีให้ท่านภูมิน้อยใจด้วย ถึงเข้าสวยพระคุณท่าน สิได้นำบันดาลท่านโนได้ หมดสุยาง และบุญคุณท่านบ่ยอมวางเดินทางไกลและไกลสินำกุมบ่ปล่อยวาง โอกาสมีอยู่บางหันมาเบิ่งเจ้าของเอ
Keräämään Sieniä ja kuuntelee musiikkia.
ง เลี้ยงแล้วทวนความหลังกะสร้างถึงนวันนี้
กราบขอบพระคุณนะคะทุกท่านที่ได้เข้ามารับชมนะคะ
มีวันใดได้ทำบาง กตัญญู บุญคุณทาน ฟังลำแล้วให้คิดอ่าน เวลามันนับมือจอ โอ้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  บ่รอ เจ้า ให้หำหอน อ่อนซอนเด โอ้ โอ้ โอ้ยโอ้ยเด นา
ซึ้งไหมคะฟังหมอรำเมื่อกี้ ก็เก็บเห็ดไปด้วยฟังรำไปด้วยเนาะค่ะเนาะเก็บเห็ดกับยายสน แล้วก็ฟังหมอรำไปด้วยค่ะ เดี๋ยวมีอีกกลอนใหม่อีกให้ฟังด้วยค่ะเด้ออันนี้กลอนสนุกสนุก เมื่อกี้ฟังแบบซึ้งๆไปแล้วค่ะซึ้งมากค่ะสำหรับ ลูกๆหลานๆก็ฟังเอาค่ะในกลอนหมอลำนั่นแหละค่ะ เป็นหมอลำเก่าแก่เนาะค่ะพี่น้องจ๋าได้ขับร้องให้ พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันเนาะค่ะเนาะ ก็เก็บเห็ดไปด้วยฟังหมอลำไปด้วยซึ้งค่ะน้ำตาไหลเลยค่ะ เดี๋ยวมีต่อนะคะเดี๋ยวยายสนเปิดให้ฟังต่อนะคะก็เก็บเห็ดกันไปค่ะพี่น้องจ๋าเนี่ยเห็ดเยอะแยะเลย มากเลยยายสนเก็บมาได้ห้าถังพี่น้องจ๋าก็เอามาเอามา เคี่ยวเอาน้ำมันออกค่ะแล้วก็ ใส่ช่องฟิตไว้กินเดี๋ยวหิมะก็ตกแล้วค่ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวชมต่อนะคะ
ชื่อเล่นเขาว่าเฮียน
เพลงนี้มอบให้ยายสนนะคะเพลงนี้มอบให้ยายสนค่ะ
ฮีโร่ประจำโรงเรียน เพื่อนเพื่อนเขาเรียกอีปึก คุณครูก็เอื้อมละอา ขี้มูขี้ตาย้ำยาง ผมเผาก็รกรุงรัง
เห็ดดอกใหญ่ปอก
ต้นคอมีแต่ขี้ไข่ ปึกได้ปึกดีเนาะปึ
ปึกน้ำปึก
กปึกสึกซื่อบื้อกว่าเขา เบิ่งหัวก็มีแต่เหา บ่เว้าบ่จากับไผ บวกลบคูณหารมึนปึ๊ก ครูถามมีแต่ฮ้องไห้ บัดจบโรงเรียนออกไป สิไปเฮ็ดหยังกินละอีปึก โอ้ยปึกกับปึกคักปึกเนี่ย
ปึกหลายมาเก็บเห็ดนี่แหละยายสนย้อนปึกนี่ล่ะ
เหาก็หลายหลาย ไปไปไกลๆอย่ามาใกล้กูเหาสิถืกหัวกู จบป หกไปหลายปีบ่มีผู้ใดได้ข่าว
<laughs>
เพื่อนเพื่อนก็เป็นหนุ่มสาวได้ดิบได้ดีกันไป
ย้อนปึกแล้วมาเก็บเห็ดอยู่นี่
จัดงานศิษย์เก่าโรงเรียน อีเฮียนของเราเผยใจ สูดชาติในมาดคุณนายใครเห็นก็ต้องจังเนาะปึกแบบมีการศึกษา ปึกแบบบูรณาการเนาะเขาเว้าว่าปึกอินเตอร์ <laughs> เป็นหน้าเป็นตาหมู่บ้านบ่เสียแห้งเป็นหมู่กัน โชคดีมีหมู่ปึกปึกเนาะปึกเนาะอย่าว่าซั่นว่าซี่ทอ
ปึกหลายก็มาเก็บเห็ดเด้อ
หาผัวฝรั่งให้เฮาจักคนแหน่เด้อปึก <laughs>
บ่ต้องอยากได้ดอก มาแล้วสิได้มาเก็บเห็ดเด้อ เห็นบ่ย้อนปึกแล้วได้มาเก็บเห็ดอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ อย่าสมาเด้อผู้ใดอยากได้ผัวฝรั่งก็ได้ปึกก็ปึกอยู่บ้านเฮาน่ะล่ะ เออถ้ามาปึกอยู่นี่ปะ เห็นบ่ไปเก็บแต่เห็ด โอ้ยย้อนปึกพี่น้องเอ้ย มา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 เก็บเห็ดกับยายสนย้อนปึกเด้อพี่น้องพูนนะ ได้เก็บแต่เห็ดคู่มือ มามามาพี่น้องจ๋า
โอ้ย บุญอีนางเคยสร้าง สั่งมาแปลงหน
เก็บเห็ดฟังรำไปด้วยกันนะคะพี่น้องจ๋า
ทา งขอให้น้องได้เที่ยวไต สร้างมีบาปมาเล่นเข็นสร้างมีเวรมาแล่นตอ
เห็ดก็หลายหลายพี่น้อง
งพอ งทำไมน้อง
รำก็ม่วนม่วน
ห่างพี่ชาย
เห็ดก็หลายหลาย
โอ้ย
Kuuntele musiikkia ja kerää sieniä
เอามองเห็นฟ้าสว่างแจ้งแสงส่องลังสี
yhtä aikaa.
มีแต่ความอะไรรักที่จากแฟนไกลบ้าน
เห็ดก็หลายหลาย
ทรมานหัวใจน้องมองโซจีสิไก่พี
รำก็โศกโศก
่สุภา สีสิห่างอายใจโกยอยู่ฟ้อง
มาเด้อพี่น้องเอ้ ย
อย่ามีไม่ก่อนน้องให้ขอรักจากใจเดียว
พุ่นน่ะเห็ดกระดอกใหญ่ ใหญ่
อย่ามีไผมาแฝ
รำก็โศกโศก
งก่อนพนังเด้ออาย อย่าทำลายหัวใจน้องผู้นี้ไก่ไล่ห่างหนทางไก่ตั้งหมื่นเส้นแต่ใจน้องบ่ห่างชาย เกิดมาในชาตินี้น้องขาดพี่ก็คงตายไม่เอาใจ
มาค่ะเก็บเห็ดกับยายสนค่ะ
คนเดียวบ่เจียวไผแฝงซ้อน
เห็ดกระดอกใหญ่ ใหญ่ รำก็ม่วนม่วนพี่น้อง
ยามนอนนั้นฝันเห็นแต่หน้าพี่น้องอยู่พี่อายอยู่ปุ่นแต่ใจน้องบ่เปลี่ยนแปลง
พุ่นนะ
แสงพระจันทร์ยังใสจ้าแสงนวลนว
คิดเห็นสามสิบปีให้หลังเนาะพี่น้องเนาะฟังรำนี่แหม่เปิ้งแต่สิเก็บเห็ดอีกพี่น้องเอ้ยพี่น้อง
ล แสงนวลน วลสิบห้าคำที่เด่นเด
เบิ่ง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 
ที่เด่นคำพี่เว้า นำน้องอยู่ทงนา คำสัญญายังจำได้บ่หลงไหลลืมง่ายตราบชั่วฟ้าดินสลายน้องบ่ลืมพี่ใดกันใจน้องมันแน่จริง ใจของหญิงมันเข้มสัจจามันเที่ยงบ่มี
มาเด้อพี่น้องเอ
เอียงไว้ใหญ่ไป้ได้ตั้งไงได้
ยเก็บเห็ดฟังลำ
ส่วนว่าอ้ายอย่าได้ปวงกังวลใจ
คิดฮอดอดีตหลายน้ำตาไหลแล้วพี่น้องจ๋า
น้องบ่ไหล ลืมหลงให้พี่ชายเป็นมา ให้อ้ายคงคอยท่าหัวใจไว้สาก่อนอ้อมกอดแขนอันลาบลื่นคืนนั้นหนุ่มจังนอน
พี่น้องเอ
คิดเห็น้เด
ยเก็บเห็ดไปนำคิดฮอดอดีตไปนำเนาะพี่น้องเนาะ
คิดเห็นตอนหลังหลังพุ่นสองเฮาเคยเคียงคู่
คุณน่ะเห็ดก็หลายหลายลำก็ม่วนม่วนพี่น้อง
นกเขาขันเรียกคู่คือไอ้คู่อีนาง มองเห็นเดมองเห็นดวงดอกต่างแก้มหูกะย้อมบานลมมาพันถ้อยบาดกินกะย้อมหอมกุม มันเป็นซุ้มเป็นเงาเจ้าแล้ วผู้ล้นทนนางแสงหากายบ่มีแห้งบ่เหี่ยวลง อีกบ่นานน้องสิโค้งกลับดาวมาหา
มาค่ะมาค่ะเก็บเห็ดกับยายสนฟังรำไปด้วยเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋ามา
วันวิวา คงสมหวังดังใจประสงค์ไว้
คุณน่ะเห็ดก็หลายหลายมีแต่ดอกงามๆดอกใหญ่ๆพี่น้อง
เจ้าผู้ไม่ความกว้างดวงมานี
อ่อนซ้อนบ่พี่น้องเอ้ยอ่อนซ้อนเห็ดก็อ่อนซ้อน
ดวงมานี สีซองพี่เอ๋ย
อ่อนซ้อนรำก็อ่อนซ้อนพี่น้อง
น้องฮักอ้ายใช้โกแต่ผู้เดียว นอกจากอ้ายน้องบ่เกี่ยวใช้ใด
คุณน่ะพ้อเห็ดเหลืองอีกแล้วพี่น้อง
ห้องหัวใจนางปิดไตบ่เกี่ยวไผทั้งสิ้น
เห็ดก็หลาย พ้อเห็ดมันปูแล้วพี่น้อง
นางบ่ยินดีด้วยนำใบเอ้ยนอกจากพี่
มามาเด้อจ้าเห็ดเก็บเห็ดนำกัน
รอไปอีกบ่ถึงปี
รำกะม่วนเห็ดกะหลายพี่น้องมารำกะม่วนเห็ดกะหลายพี่น้องเอ้ยมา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 พี่น้องคุณน่ะเห็ดเหลื่องเห็ด
วิมานรักคงลาบเลื อนกันสม แม น
อันเห็ดมันปูบ้านเฮาเด้อพี่น้อง
แม่นดังไม้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยน้อยละนา
มายายสนสิฟ้อนใส่แล้วเด้อพี่น้องเอ้ยฮะนี่
แม่ละพี่ใจเอ้ยเปิดแต่ลำทั้งตลาดทั้งยาวเจ้าทั้งลองเปิดแต่ลำน้องแล้วสิลำเตยเข้าใจกันสิบนิ้วน้องขอวันทาสิบนิ้วน้องขอวันทาไว้บนเทวาอยู่เบื้องสวรรค์
มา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 พี่น้องมาฟ้อนใส่นำกัน เห็ดกะหลายรำกะม่วนพี่น้อง
ขอให้ช่วยดลบันดาลขอให้ช่วยดลบันดาลให้รักยืนนานไม่มีวันห่างอย่าได้ห่างเหินน้องได้พบดีจังว่ากัน ลำเตยสีลาลงนั้นเจ้าสะกอนนกเขากันอยู่ดอนเรียกกูตุนน้องที่สังมานั้นตนานวันนี้นา
กรู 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 โอ้ยเห็ดกะหลายรำกะม่วนพี่น้องมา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 
ทั้งตาตอนแลตอนลำทั้งตาตอนแลตอนลำมักเบาฟังลำหวานเบาหวานเบา
รำม่วนบ่ค่ะพี่น้องจ๋าคันรำม่วนก็กดไลค์กดแชร์ให้ยายสนแหน่เด้อค่ะแล้วก็กดติดตามตัวหนังสือสีแดงๆอยู่ใต้คลิปนะพี่น้องจ๋ากดติดตามให้ยายสนนำเด้อยายสนจะ เอามาเปิดให้ฟังใหม่มีหลายเพลงอีกพี่น้องเอ้ยอันแม่ป้า แม่ป้าเราอยู่ขอนแก่นเรารำม่วนม่วนพี่น้อง อืมสาวหมอลำเก่าอันอยู่ขอนแก่นเด้อพี่น้องคันพี่น้องถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้ยายสนนำยายสนที่เอามาให้เล่าร้อง ส่งมาให้อีกพี่น้องคันว่าม่วนคันพี่น้องมักเด้อพี่น้องเด้อ ก็จังใดก็ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนนำเด้อค่ะเด้อมาเก็บเห็ดกับยายสนค่ะพี่น้องจ๋าจังใดก็ฝาก อันยายสนชีวิตในฟินแลนด์เด้อค่ะพี่น้องจ๋า ที่เขามาติดตามรับชมไลฟ์สวนก็กราบขอบพระคุณหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋าที่ได้เข้ามาชมกันเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดก็หลายหลายพี่น้องหลายอุบาทอุบันเป็นตาสะอิงสะอ่อนเลยพี่น้องมันน่ะมาหลายคักกระดอกกระเดีย ยายสนไปแบกมาจากถังหูบ่ยายสนไปแบกมาหาถังพี่น้องเอ้ย ก็ยังเหลืออยู่ดอกน้อยๆนิดๆก็สิขึ้นอีกจักอาทิตย์กว่าๆโอ้คือสิเต็มพลึบอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปเก็บนำกันเด้อยายสนสิถ่ายมาให้เบิ่งอีกพี่น้องจ๋า เฮ็ดหลายคักขนาด ตอนนี้มันเป็นฤดูใบไม้ร่วงฟินแลนด์เด้อพี่น้อง มันหนาวพี่น้องถามว่าหนาวบ่หนาวหนาวเด้อพี่น้อง เดี๋ยวยายสนสิพาไปเก็บเห็ดอีกเด้อพี่น้องจ๋า พู้นน่ะ มีแต่ดอกอ่อนๆคันดอกอ่อนๆจั่งซี้ก็เก็บได้หลายมื้อพี่น้องคันยังบ่ทันได้เฮ็ดความสะอาดน่ะ คันว่าดอกใหญ่ๆอัน ที่ว่าดอกมันบานเต็มที่แล้วก็สิเก็บไว้ ได้บ่โดนปานใดพี่น้อง หลายคักพู้นน่ะ อันพอแต่ดอกน้อยๆปะจ้อปะแจ้อยู่กับพี่น้องหลายคักกระดอกกระเดี้ย พู้นน่ะพู้นน่ะมีแต่งามๆเลยพี่น้อง นะมาเก็บเห็ดกับยายสนพี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋า เก็บมันเก็บเพิ่นเลยคลิปนี้ยายสนอาจสิยาวจักหน่อยเด้อพี่น้องจ๋ายายสนสิรวบรวมเก็บคลิปเอาไว้ อืมเก็บอันเอาไว้เบิ่ง
กอใหญ่มากพี่น้องจ๋า
ยามปีหน้าปีหลัง มันบ่แม่นว่าสิมีคุปีเด้พี่น้องเห็ดนั่นน่ะบ่แม่นมีซุปีเด้พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งอะดอกบักใหญ่หนึ่งอืม
เบ้อเลย กอใหญ่มาก
สมมุติว่าปีนี้มีปีหน้าบ่มีก็มีพี่น้องเบิ่งนะเอาไว้เบิ่งดอกใหญ่ๆจังซี้ก็เอาไว้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
เห็นไหมคะ อันนี้น่ะอร่อยพี่น้อง เอาไปแกง
พุ่นน่ะดอกใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่า สวัสดีค่ะพี่น้องเอ้ยมาเก็บกับยายสน มันหลายคักหลายแน่ได้พี่น้องเฮ็ด เอ้ยอยู่ได้ถุงนนสองขวดคู่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย จะหอบออกจากป่าบ่ไหวละพี่น้องกอนี่แห้งตะงามหลายงามคักงามเลยเดี๋ยวยายสนขอลกออกหมดต้นหมดกอเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งกอนี่พี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งต้นนี่เด้อเบิ่งกอนี่เด้อ เปิดงามป่ะพี่น้อง คุณ เบิ่ง งามคักงามแน่พี่น้องเอ้ย จังใดจังใดก็ฝากคลิปของยายสนอัน ชีวิตในฟินแลนด์เด้อค่ะเด้อ ยายสนกะ หัวแต่ได้เฮ็ด อันบ่ถึงสองเดือนอยู่พี่น้องกับมือไม้ฮัดเฮ็ดจังใดเออมันละคุละคะจังใดกะเบิ่งเบิ่งเอาในเด้อพี่น้องเด้อจังใดยายสนก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ยายสนในเด้อค่ะพี่น้องจ๋ามาเก็บเห็ดนำกันพี่น้องเบิ่งเบิ่งดอกมันดูพี่น้อง เอ้ย ไงคักไงแน่ เอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเอ้ยมาเด้อค่ะเด้อมาเก็บเห็ดกับยายสนค่ะ